วันนี้เรามารีวิวสกินใหม่ Infinity CEO Dirak ฮะ เดี๋ยวนะ Dirak
What? What the fuck?
จะถือว่าเรื่องเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกัน ทาจิเราใส่แล้วแล้วป่าเราก็มาด้วย วางลูกบอลดัก นี่แน่ นี่แน่บาหลายลูก นี่แน่ นี่แน่ฆ่ามัน เออ แจ๋วสีไพนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> มานะไม่มี น่าอับอายใช่ไหม ทาจิ โอ้โห เข้าไปลึกมากเลยนะเนี่ย ทาจิกำลังไปฆ่ามัน เออ กดแข็งทาจิ วิ่ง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 โอ๊ยโตโร่มันเข้ามา อ้า กูไปแล้ว คาเมฮ่า อ้าอ้า ไม่นะแวนกูตุย อย่ามานะ นี่แน่ดันออกไป ช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาจิทาจิ นายควรจะดูสภาพตัวเองทาจิ บาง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 ถึงไม่ช่วยเท่าไหร่แต่ก็นะ แวนแวนอุ้ยล็อกซี่จับว่าวแล้วกูก็ตีว่าวด้วย แต่ก็เอาเถอะ แต่น้อยแวนเราก็ไม่ตุย เฮ้ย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 ใจเย็นโตโร่ใจเย็นโตโร่ คาเมคาเมฮ่า ดาซี่จะตุยอยู่นะ สีไพเรามาว่ะ ฆ่ามันเออนี่ไหน อย่านะโตโร่เออดาซี่ตุย หักลูกบอลฆ่ามัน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  ต้องตายแหละเออ อะไรวะนั่นทาจิกำลังอยู่ในกองไฟยาว8 เมตร อีล็อกซี่มึงจะทำอะไรสีไพกูฮะ อีไหนมานี่ล็อกซี่ล็อกซี่ what <laughs> ทำไมฟิกเกอร์มาอยู่ตรงนี้ นี่เน่ อุ้ยโดนจับกดแข็ง เมื่อกี้ทาจิล้างแล้วหรือเปล่าเนี่ยถ้าล้างเนี่ยรู้สึกผิดเลยฮะที่กดแข็ง นี่เน่ดันลูกบอลตุ้มตุ้มมาเก่งกล้ามันก็สาดเก่งเนาะ อ้าวโตโร่คลั่ง กลางบาเลียนี่เน่นี่เน่โอ๊ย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 ทำไมมันรุมมันตุ้มอย่างนี้คาเมฮ่า ก็ไปแล้ววี่007นี่กูกลายเป็นเจมส์บอนด์ไปแล้วเหรอเนี่ย เราควรจะเอามังกรกันนะ หืม จะให้เหรอ เอ้า <laughs> ขอโทษละกันที่มาช้าไป อุ้ย พี่ก็จะให้บ๊อบฟ้าฉันโอ้พระเจ้า น่ารักสุดๆแต่เอามังกรให้ได้ก่อนดีกว่านี่เน่นี่เน่ ย่า งอ พี่แกให้จริงด้วยอ่ะโอ้ยน่ารักสุดๆเลยนี่คือคุณสมบัติของป่าที่ดีนะคะ เราอัญเชิญดาร์กกันตรงนี้เหรอ อุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่บอกเลยว่ามุมแคบๆอย่างนี้อย่างชอบนี่แน่นี่แน่นี่แน่คามิห้าคามิห้าคามิห้า ขาเมคาเมคาเมฮ่าไม่เดิน ยังรออยู่นะ ROVX กับดราก้อนบอลบอกเลยว่าเท่าไหร่ก็กูก็ยอม นี่เน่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 ลูกบอล วู้ฮู้ ทุกคนซูมไปที่สกอร์ของฉัน 0 0 12 คุณเล่นยังไงให้ได้ assist เยอะขนาดนี้วะเนี่ย แล้วก็ชนะ MVP เป็นของสีไผ่สมมงจ้า ให้ buff ฟ้าเกาด้วย น่ารักสุดๆ ขอบคุณทุกคนมากจ้า กู assist เยอะกว่าทาจิที่เป็นโรมมิ่งซะอีก skin Dirak CEO แจกฟรีแล้ววันนี้ อย่าลืมไปรับกันนะทุกคน ช้าหมดอดระวังเสียใจทีหลังนะ เห็นคูปองที่ลดไปนั่นไหม ใช่แล้ว ซื้อ skin น้องซินไงล่ะ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วต้องเอาให้ครบจ้ะ ไปให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่มาม่า เท่านี้ก็มี skin ไอดอลครบทุกอันแล้ว เย่ ขาดแค่อย่างเดียวคือ skin มิน่า ต้องรอกิจกรรมช่วง2 ทุ่ม ถึงจะได้รับ ต้องรอ2 ทุ่มของวันนี้ ถึงจะได้มาครบเซต โอเค ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า